สวัสดีครับ อืมสำหรับ citrus เนี่ย ในตอนต้นเนี่ย ผมคิดว่า ทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ ทุกคนเป็นแค่ความฝัน แต่ในตอนเนี้ย ผมว่า ความฝันมันเป็นความจริง ทุกคนทำให้ผมรู้สึกว่า ผมตื่น แล้วความฝันของผมก็คือความจริง ชัยชนะเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ผมต้องการ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือ citrus ทุกคน มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะแคร์มากกว่าชัยชนะ โชคดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมอยู่โคราชครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ก็ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมก็จะมาซ้อมที่ citrus ที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ต้องกลับไปเรียนที่โคราช ก็ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะมามาซ้อมที่สุรศักดิ์ ก็ตอนกลางวันเรียน ตอนกลางคืนก็ซ้อมกับแคทกับอะไรไปครับ ก็ต้องมีวินัยในตัวเองแบ่งเวลาให้ถูกนะครับ แล้วก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาแล้วเราพร้อมที่สุด มาเพื่อที่จะไม่ไม่ไม่มาเป็นปัญหาให้คนอื่นครับผมเสร็จแล้ว
แพงนะกล้องแบบนี้นะ ใครก็เล่น
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไหร
เป็นหมอฮะ เป็นหมอชอบยก
คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่วัน
ยกทุกวัน
ใครจะรู้
สวัสดีครับ กองครับยามาฮ่าสนับสนุน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ พี่เล็กครับ และพี่ๆยามาฮ่าทุกคนครับ สุดยอดมากครับ ถ้าไม่มีก็ว่าจะตีพวกหม้อกะละมังนะครับ ไม่มีตีแล้ว แล้วก็ ทีพีลิงครับ ขอบขอบมากครับ แล้วก็ พี่วิน เพมิวสิกครับ ที่มอบฉาบให้เราสี่คู่ยอดมาก ตีกันสะบั้นเลยครับ ก็แล้วก็มีอีก หลาย ๆ คนครับ ที่มาสนับสนุน ทั้งเรื่องเครื่องเรื่องแบบ ข้าวเรื่อง หลาย ๆ เรื่อง เยอะครับ ผมครับ
ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรา Citrus Family Drumline นะครับ ก็ อยากจะขอขอบคุณคุณแม่น้องเชน และน้องเชนที่ อ่าช่วยเป็นสปอนเซอร์รองเท้า แอดด้า ที่ช่วยในการ ฝึกซ้อมและในการแข่งขันครั้งนี้ ก็ อยากจะขออวยพรให้น้องเชนหายเร็วๆนะครับ แล้วก็ ถึงแม้รองเท้าคู่นี้มันไม่ได้เป็นรองเท้าที่ ดีที่สุด หรือว่าแพงที่สุด แต่ว่า ความมีน้ำใจของแม่น้องเชนก็ ขอให้ น้องเชนรีบหายเร็วๆ อ่านะครับ
ค่ะ พวกเรา Citrus Family นะคะ ก็ ปีนี้ได้เอ่อรองเท้าได้รับได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่น้องเคนแล้วก็น้องเคนนะคะ เป็นเอ่อรองรองเท้าค่ะในการในการใส่ใส่ในการแข่งขันนะคะ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่เอ่อช่วยเหลือพวกเรานะคะ ในการ เอ่อ support เรื่องรองเท้าแข่งปกติปกติคือพวกเราพวกเราจะหาหาซื้อกันเองอะค่ะ แต่ว่าปีนี้แบบพิเศษมากก็คือแบบมีมีคนช่วยช่วย support ให้ในตรงนี้ก็ทราบมาว่าคือ น้องเขา เหมือนเหมือนกับว่ามีมีปัญหาเรื่องในเรื่องของขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ขอให้ ความช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยก็คือส่งผลให้น้องหายไวๆนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม โด่งนะครับ
<laughs> ต้นต้นครับก็
ครับผม
แล้วก็มีขอบขอบคุณกับ อ่า ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดี
อ่าผู้ใหญ่ใจดีครอบครัว น้องเคนนะครับคุณแม่น้องเคนน้องเคนแล้วก็พี่ซูมด้วยช่วยกัน
น้องเคนครับผม
อ่าหารองเท้ามาให้เราใส่นะครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยมีรองเท้าใส่ซ้อมใส่เล่นกัน
ใช่ ใส่เที่ยวก็ได้ ใส่เล่นก็ได้
หล่อด้วยเนี่ย
ใช่เลยครับ นี่พี่เป้โฆษณาด้วย ไปกันใหญ่แล้วก็
เป้ไทยล็อกเหรอวะ
<laughs> บ้า ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ทั้งครอบครัวของน้องเคน แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้น้องเคนหายไวๆนะครับ
อ่าหายไวๆครับ
ครับผม หายแล้วอย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับ
นี่เลยแข็งแข็งแรงแน่นอนนี่เราใส่แอดด้ามาเล่นกัน
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพี่หมูนะครับ ก็ก็ยินดีที่ได้มีโอกาสร่วมงาน ไม่ใช่ร่วมงานดิ ได้ได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของ citrus นะครับ แล้วก็ ทางเรียนสุรศักดิ์ก็ยินดียินดีมาก ที่ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับน้อง ได้น้องได้เห็นรุ่นพี่ ได้เห็นพวกมืออาชีพทำงานกัน นั่นแหละครับผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีของทางสุรศักดิ์ด้วยครับ ก็ยินดียินดีต้อนรับและยินดีเสมอไปครับ ร่วมงานครั้งนี้รู้สึกดีใจมาก สิ่งที่น้องได้ประโยชน์ผลประโยชน์จาก citrus ก็เยอะ นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ที่จริงก็เล่นเครื่องเป่าแหละครับ แต่ว่าที่มาเล่นฉาบก็ ว่าอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองแบบอยากเจอเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ลองอะไรที่ไม่เคยทำ พอได้มาเล่นก็สนุก เจอสังคม เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอ อะไรใหม่ๆที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ได้ความรู้ได้ความอบอุ่นจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ก็สนุกครับ
มันยังมีเขาเรียกว่าอะไรความกระหายของนักดนตรียังมีความอยาก มันยัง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 ไม่หมดอ่าไม่หมดก็เลยที่เนี่ย มันที่เปิดรับ นักดนตรีที่ไม่มีโอกาสที่จะลงมาเดินสนามง่ายๆอะไรเงี้ยก็เลยมาที่นี่ ก็ได้จากที่นี่ไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะ พัฒนาขึ้นโน้ตก็ ยากอยู่แล้ว
มองดูเวลาที่มีก็รู้ว่ามันคงเป็นนาทีที่เราต้องร่ำล
ก็พัฒนาตัวเองดันตัวเองขึ้นมา
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆ
า
citrus บ้างไหมครับ
อยากฝากความสนุกให้กับแฟนๆ citrus ทุกคนครับ
มีบางคำที่เตรียมใจมาไม่รู้ว่ามันจะพอทันเวลาไหม
ขอบคุณครับ
ต่อไป จากนี้ ไม่รู้ว่าฉันจะได้พูดอย่างวันนี้หรือไม่ ให้เธอ
อยู่ขอนแก่นครับ
รู้ว่า
เรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ก่อนทุกเรื่องที่เราเคยมีจะเป็นเพียงรูปภา
ทำไมผมถึงอยากมาเล่นที่นี่ แล้วก็ทำไมถึงแบ่งเวลา การเดินทาง
พ
มาซ้อม
ขอ
ก็คือเพราะว่าที่นี่เหมือนเป็นครอบครัวครับ
พูดคำว่ารัก
แล้วก็ได้มารู้จักกับพี่ๆ
อีกที ขอ
แล้วก็ได้รู้เรื่องที่เรายังไม่ค่อยรู้ด้วยครับ
ให้คำคำนี้แทนกาย ขอให้แทนทุกลม
ก็อยู่ซีตัสผมก็
หายใจ
รู้สึกรู้สึกดีมากครับ แบบ ครอบครัวเรา อบอุ่นดี คิด คิดถูกแล้วที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวในปีนี้ ขอบคุณมากครับ
วันพบใหม่ ขอให้คำนี้แทนหัวใจ สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าฉันจะได้มีวันเวลาได้ดูแลเธออีกหรือเปล่า โอ้ ไม่รู้จะมีอะไรเทียบเท่าที่ได้เกิดมาได้อยู่ได้ทำเพื่อเธอ Oh yeah. Oh. No, no.
ต่อไป จากนี้ ก็รู้ว่าทุกเรื่องที่มีจะเป็นเพียงรูปภาพ ขอพูดคำว่ารักอีกที ขอให้คำคำนี้แทนกาย ขอให้แทนทุกลมหายใจ แม้ พรุ่งนี้มันจะ หายไป แม้ ไม่มีวันพบกันใหม่ ขอ ให้คำนี้แทนหัวใจ เป็นคำสุดท้าย Oh no. Oh yeah. Oh yeah. Oh no, no, no. Oh yeah, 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 yeah.